ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ เอามือที่โปรแกรมขึ้นมา หาปู่วัดป่าเนาะครับเนาะ ยินข่าวว่าเลขเพิ่นเข้าเลขเพิ่นถือครับ FC ก็เลยขึ้นมาเบิ่งมาติดตามมึงนะครับ FC เนาะ ปู่วัดป่า มึงต้นไม้ต้นไหนมีแต่ต้นงามๆ FC ครับ ได้แต่ได้เบิ่งนำกันครับ FC
ว่าแต่ห้องน้ำแล้ว
ครับการนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับ
ทุกคน
ได้ยินข่าวว่าถืก
อยู่ดีมีแห้ง
งวด
กราบนมัสการ
มื้อนึงนี่
กราบนมัสการ
ครับปู่
กราบนมัสการ
ค่ะปู่
ก็เลยมาตาม
ครับปู่ เอ้า
สาธุหลายๆ
งวดที่แล้ว
โอ้งวดที่แล้วคือว่าอันสร้างมันก็ว่าได้
ปู่
เพิ่นได้น้ำสร้างเด้
เอาสร้างว่าได้น้ำปู
สร้างไว้ละบ้านได้น้ำปู
อื
<laughs> ปูสิว่าได้
สร้างว่าได้น้ำปู
เอามาเนี่ย
น้ำสร้างได้ค่ะ
เอา
อืม
กับเพิ่นฝันแน่กับโสกันแน่นั่นแหล้ว
โอ้มันเข้ากันก็ได้
ครับอ๋อ
มันก็คุยกันแน่จังซี่นะ
ปู ครับ
ครับผม
แต่ว่าก็เลขเล่าโอเคอยู่เด้
ว่าง่ายๆ คือสนทนาเนาะครับเนาะ
อืม
มันสนทนากันแต่ว่าเราก็ถือ
อืม
สร้างถือสองรอบแล้ว
โอ
โอ้ถือสองงวดแล้ว
้
พระท่านถือจักเที่ยอยู่ ได้ถือกินเนาะ
แม่ละปูบ่ซื้อ
แม่นไว้ปูบ่ซื้อก็บ่ถือตัวเนาะค่ะ
<laughs> ถือกิน อืม
ผู้บ่มักปานใดได้หวยแค่ในลอตเตอรี่นั่นแหละ
เออ
ครับผม
เออแม่นครับปู่
ใบสองใบพอแล้ว
ครับผม ลอตเตอรี่นี่มันแน่นอนที่สุด ถือเป็นล้านเขาก็บ่ต้มบ่ตัวนี่ลอตเตอรี่
นั่งว่างๆถ้าสีเหรียญก็น่า
ครับ
ครับผม
ขึ้นมาอยู่ตะกี้ก็หมด ทีมงานแต่ว่าบ่พ้อปู่อยู่จักเทื่อ
โอ้ยมาสองเที่ยว
ปูบ่อยู่จักเที่ยขึ้น
อืม
เที่ยวที่สามเที่ยวที่สามมันเรียกออกวันเรียกออก
มาปูก็บ่อยู่
มัน
นี่ผมมา
เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นห้องน้ำแล้วมันก็สิ7 เอิ้น674นี่ล่ะมั้งว่าท่านว่าห้องน้ำแล้ว บัดนี้ก็ไปเบิ่งใบเศรษฐีก็27เขาแล้วนี่เอ้า
อืม
อีหยังคือเป็นจั่งซี้ก็ทำนี่ล่ะก็แล้วเลยถ้าซุมื้อนี้ล่ะ
อ๋อค่ะ
มิดอิงติ่ง
อืม
เอ้ามัน4 4อัน674 476ว่าซั่น
อืม
476
ฝันบ่ครับนี่
ก็ซั่นมันสิแล้วล่ะเด้ว่าเฮาก็ขอเพิ่นเนาะ
ครับ อืม
มันก็เว้าไปซี้ล่ะไปมันออกคือบ่ออกบ่รู้ล่ะ
ครับเป็นเลขนิมิตฝันบ่ครับปู่
มันก็เลยโพสต์ไปเล่นไปทั่วทิศทั่วแดนเด้อบัดนี้
เออ
ก็บอกผู้นั้นบอกผู้นี้คือกันล่ะก็ได้
ครับ
หามันออกมา หาเพิ่นบ่ได้มา โมทนาห้องน้ำมันเสร็จแล้วเด้ก็เลยวาจั่งซี้
ครับ อืม สรุปได้ว่าตัวใดก็ปู่ สอง
674 647นี่ล่ะ
โอ้หก
มันกลุกกลุกยุ่น
จ้ะ
ครับครับ
ก็จำตัวได้อยู่
อืม674 647เนาะ
อันอยู่ต้นอันนั้นเลยค่ะเศรษฐีเลยค่ะปูยังขึ้นอยู่บ่ค่ะ
ครับอ๋อ
27ขึ้นอยู่คือเก่า
ต้นเศรษฐียังขึ้นอยู่
27
อืม
ต้นเศรษฐีแม่นได้ให้สามตัวนะ
ต้นเศรษฐี
เฮา
บ่
ให้สามตัวสอง
ลองเข้าไปส่องเบิ่งไปหยังก็บ่สร้างเฮาเบิ่งตาเปล่าซื่อก็ได้ดวงไผดวงมัน
เอานี่ปูนิมิตฝันต่องวดของงวดนี้บ่
อืม
ของ
ของงวดนี้ก็
อืม
งวดวันที่ 1 สิงหา
674
พอตัวเดียวนี่ล่ะ
647
โอ้ได้ตัวเดียว
674 647 นี่เนาะได้ตัวเดียว
กลับไปกลับมา
ให้ตัดเลนหกประตูเนาะปูกันเนาะ
ครับ
ลงบนล่างตัว
กับบนล่าง
อืม
บนล่าง
บ่แน่เดิ
7 4 6 4 7ครับพี่น้อง
เท่านี้ล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าจังซี่เด้ รัก67เป็น6 647มื้อนี่ล่ะสิแล้วว่าซั่นว่า
ครับ
อืม
โอ้ตัวนี้ครับผม647 มือนี่สีเดียว
เพราะว่ามัน 27 เด้เขาว่า
6 6 4 7มื้อนี้สิแล้ว
เพิ่นว่าวันที่27เด้ ก็เลยไปเบิ่งอันนั้นเอ้า เลขเพิ่นออกอยู่หั่น27บาดนี้
ครับผมโอ้ซึ่งตรงครับ27นะปู
ครับ
ครับผม
แต่ว่าก็7มันเป็นตัวใดฮะมันเปลี่ยนเป็นดอกว่า
ครับ
ความคิด
อืม
เอาทำนั่นล่ะ สิหลายมันหลาย
ครับอืมแม่นอยู่ปู่
ครับผมไอ้ตาเลนหกประตูนะครับผมเนาะ
โอ้ยสามตัวแข็งๆเนาะอืม
โอ้กันไหมาสามตัวแขนปานนี่
ขั้นสามตัวแขนปานนี้เกี่ยว
อืม
อันนี้ครับผม
ซ้ำเลย
อืม
FC ท่านครับผมนี่
ถือเรียกสามตัวเนาะเตรียมกระเป๋าไว้เท่าได้เงินนี่
นี่ครับ ครึ่งงวดที่แล้ว กามันตั้งสร้างเพิ่น
อืม
ว่าเอาน้ำปูเนี่ยพี่น้องชมงวดที่แล้วเข้าตัวเลขปู53
เข้าหาสาม
ก็ค่อยมันลืม
เข้าหาสามงวดที่แล้ว
53เนาะปูเนาะ
ก็ตามที่เจ้าได้ยินนั่นล่ะเขาบ่เป็น
ครับผม
ต
<laughs>
เอาท่านผู้ช
ครับอืม
ามที่สร้างเพิ่นเว้าน่ะ
มครับ
มันยากถ้ากันสิเว้ากันสิคือสิตัวกันก็เอาที่ตามเว้า
ครับครับอืม
ครับเอาไปพิจารณาวิเคราะห์นะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ
ครับ
เอาหน่อยๆนั่นล่ะไป
ปูเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น FC ครับผมเอานี่ครับผมผู้เพิ่นกะฝันกัน ได้ งวดนี้ฝันแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นนะพี่น้องครึ่งหลับครึ่งตื่นกัน ก็ได้มา
สี่มื้อบ่คือหลัง
ครับ
มาถ่ายอันนี้ไป
ครับผม
ก็แม่น เป็นงานศพ
ได้ 674หรือ 647แต่ตัว
อืม
ก่อน
เน้น6 647 พี่น้องชมตัดเล่น6 ประตู
งานศพ นี่มันเช้าว่าคนตาย
เออ
ครับผมเนี่ย
เอาคือว่าสิไปมีธุระอยู่มื้อนี้ในบ้านี
ม สิไปเก็บกระดูก
อืม
นี่เด้อครับพี่น้อง
อัฐิ
โอ้เจ็บอัฐิ
หน้าจอเด้อครับพี่น้องเด้อ
เอาอัน 27อัน27เอามาจากไส
27นี่
ต้นเศรษฐี
คือ
ต้นเศรษฐี
โอ้ต้นเศรษฐี
ต้นเศรษฐี
โอ้เขียนซื้อนะเขียนซื้อนะ
อืม
ต้นเศรษฐี
อืม
27
เพราะว่าต้นเศรษฐีเพิ่นให้โชคนี่ให้ฮอดสามตัวพุ่น
อันต้นเศรษฐีได้จะใส่อ่อข้างหน้าเด้อ
อันเพราะว่าเคยมาแล้วนะเพราะว่าเคยมาแล้วอันงวดมันออกกัน
อืมอืม
427 งวดใดมันออก
หาเข้าพรรษาหามัน
กด
เอาตัวลูกซื้อ
ฟื้น
ครับ
หาเพิ่นมาอีก
งามเลยนะ
เออ
ครับค่าเข้าพรรษาครับเพิ่น
พี่น้องครับผม
เอาเบิ่งครับพี่น้อง
เอามาให้โชคอีก
27 47นี่ล่ะ
2747เนาะปูเนาะ
บ่ในหันมีแล้วนะ
มันก็ตัดเอาซั่น
2747ก็ตัดเลนในนี่ก็ได้
ก็ตัดอย่างนั้น
เอาให้อาจจะเพิ่มให้รวด2747เพิ่มให้รวดพี่น้อง ตัด จับให้ไปรวด
เออมันก็อยู่ในหันอยู่แล้ว
ครับผมอันนี้ครับทุกท่านแคปหน้าจอไว้ให้ ทุกคนเอาไปพิจารณา
โอ้ย
ในการรับฟังรับชมนะพี่น้อง
เบิ่งเด้อครับเด้อทีมงานมือนี่
ตัวเลขเป็นมาทาง
มานำกันหลายช่องอยู่
งวดที่แล้วก็ เขามาจังหวัดอะไรอาจารย์ ครับครับเลขที่
ก็แปดอ่านผู้เดียวก็ได้หรอกสิ
มันก็คือถือว่าเขามันคล้ายๆกับมันหลุดแต้มเอา
ครับรุดแต้ม
ครับ
ส่วนมากมันหลุดแต้มนี่
ขึ้นแต้มลงแต้มนะครับ
ขึ้นแต้มลงแต้ม
ครับก็74 73นำเนาะ FC เนาะ
ครับผม
กันไว้
74 73มาจากไส
เอาเพิ่นขึ้นแต้มลงแต้มนี่
โอ้
เพิ่มอีกแล้วเต็มเลย
เอาแน่นี่ก็ได้พี่น้องผู้ชม
เอาซ้ำนั่นล่ะมันสิหลาย
เนาะ
ครับมันสิหลาย
เอา FC เป็นผู้พิจารณาเบิ่งเอา
แต่ตัวเน้นนี่ครับพี่น้อง
6 674
ตัวนี้ก็คือตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
647 เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
วงกลมให้พร้อมอ่ะ วงกลมให้พร้อม
นะครับ1 สิงหาคม 65เนาะปู่วัด
แคปหน้าจอนะครับผม
67 67 47 6446ไปที่พี่น้องผู้ชมตัดเล่นกัน
ป่าไผ่
เอานะครับปู่วัดป่าไผ่ ให้มาแล้วครับพี่น้องให้มาแล้ว นะครับผม
เว้าไปมันจบผู้เว้าเก่ง
อันนี้เลขฝันเลขนิมิตปูเนาะครับ
เอาละครับผมของวันที่1 สิงหาคม2565ก็ได้พี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับผม
ครับอันนี้เป็นเลขนิมิตฝันเนาะครับเนาะ
ครับเลขฝันเลขนิมิตฝัน
ครับอัน27นี่เป็นเลขต้นดอกต้นเศรษฐี
ฝันพอฝันกับเพิ่นกับฟันให้ไปแล้ว 647นี่ครับพี่น้องชม
ครับ
แคปหน้าจอเรียบร้อยนะครับผม
ครับผม
โอ้ยแคปหน้าจอไว้ครับ
เอาไปว่าเอาจบ
น้ำปูก็แล้วแล้วเด้
โอ้ นี่บ่
แล้วแล้วเด้ของน้ำ
โอ้ติดกระเบื้องข้างนอกพร้อมตัวนี้
แล้วมาแล้ว
ปู่ก็ได้สร้างห้องน้ำเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าแล้ว เหลือแต่เก็บสีทาสีหน่อยหนึง
เอาละครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ ห้องน้ำที่เพิ่นจะสร้างใกล้เสร็จก็ได้ มันมี
อยู่นี่ครับ FC เดี๋ยวพ่อแต้มพามาเบิ่งอันหนึงอันแนมอีกเด้อ นี่ครับ อันนี้คือเป็นโรง อบยาสมุนไพรครับ FC ครับเห็นบ่ครับ เนี่ยเป็นเตาอบ ต่อท่อออกมาครับ FC เพิ่นต่อท่อออกมาจากทางแดง ต่อเข้าในห้องนะครับเนาะ FC โอ้คันมีโอกาสผู้ใดอยู่ใกล้เด้อครับเนาะอยากอบสมุนไพร ก็มาเบิ่งครับนี่ ต้ม นี่ห่อยาเพิ่น ห่อยาต้มใส่ถังแดงครับ FC เป็นห้องนะครับ FC เนาะเป็นห้องปูน อบสมุนไพร ครับ FC ครับ FC นี่คือเลขปู่วัดป่าไผ่เนาะครับเนาะเป็นเลข จังไดนะครับนิมิตฝันของเพิ่นเนาะครับเนาะ วันที่1 สิงหาคม65นี่ครับ FC ที่ว่าตัวที่มันเน้นให้คือ647เนาะครับเนาะ ตัว674นี่คือกลับไว้ ครับ2747นี่ก็เป็นเลข ต้นดอกเศรษฐีเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับเนาะมีไผฮู้จักคนบ่เลขสิออกตัวใด พ่อแต้มก็ได้มาติดตามงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ ถือ53เนาะครับเนาะถือเลขล่าง ครับ เอา แคปไปครึ่งครับ FC สุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มมีแค่นี้นะครับเด้อ ขอ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เนาะครับเนาะวันที่1 สิงหาคมก็ถูกหวยรวยเงินกัน ถูกรางวัลที่1เด้อครับเด้อ FC ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ